มันชอบไงถ้ารถมันชอบสักอย่างอะ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะวันนี้พบกับผมครับ Deer.Kittipon นะครั้งนี้ครับพาเพื่อนๆมาดูกับเจ้า Honda CB 750 เนาะซึ่งเป็นรถอีกคันหนึ่งที่ผมว้าวมากเลยผมไม่เคยเห็นนะเพื่อนๆก็คือจอดอยู่เนี่ยแถวบ้านเพื่อนผมเนาะก็ เจ้าของรถพี่เขาอยู่พอดีเนี่ยครับพี่เขานั่งอยู่ตรงด้านนี้เลยก็ขอความรู้พี่เขามาหน่อยแล้วก็เอามาแนะนำเพื่อนๆอีกทีหนึ่งครับ คือรถคันนี้ครั้งแรกที่เห็นเนี่ยผมสงสัยเลยว่ามันเป็นเครื่องยนต์กี่สูบอ่ะ ให้ดูกันเลย นี่ครับเพื่อนๆสี่คอท่อเนี่ยเห็นนะสี่คอท่อสี่สูบนะเพื่อนๆโอ้โหเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับดูง่ายๆจากการที่ไม่มีหม้อน้ำนะมี เสื้อลมเพื่อนๆเห็นไหมครับจะมีครีบอยู่ครีบตามเครื่องนะครับเอาไว้ระบายความร้อนเนาะเวลาลมมันโฟพัดเนี่ยครับ แล้วก็เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่ผมแบบผมหลงไหลมากเลยถ้าเป็นผู้หญิงนี่แบบสเปคผมเลยนะก็คือว่า นี่ครับ ไฟกลมเนี่ยคือผมชอบมาตั้งแต่พวกรุ่น CB หรือว่าพวก Yamaha SR 400 นะครับ เพราะว่าเราชอบอ่านหนังสือมังงะของญี่ปุ่นนะครับพวกหนังสือการ์ตูนจะมีพวกแก๊งนักเลงอะไรเงี้ยที่เขาชอบขับขี่มอเตอร์ไซค์นะแบบโหผมหลงไหลเสน่ห์มากเลย ก็มีโอกาสได้มาเจอก็เลยแบบ ถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมกันดีกว่าเผื่อมีเพื่อนๆคนไหนที่เคยได้ขับขี่ Honda รุ่นนี้อยู่นะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันได้นะครับแชร์ประสบการณ์กันได้เดี๋ยวเริ่มพามาดูด้านหน้าดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้าง หน้าปัดเพื่อนๆ นะครับด้านซ้ายก็จะเป็น ไมล์บอกความเร็วเนาะ0ถึง160แต่ว่าถามพี่เขาก็บอกว่า พี่เขาขี่มานี่คือมิดไมล์เลยเพื่อนๆจมไมล์เลยนะ แล้วก็จะมีบอกระยะทางเนาะข้างบนครับนี่แล้วก็ด้านล่าง เหมือนกันเนาะมัน reset ได้นะเพื่อนๆมันจะมี นี่ตัว reset อยู่ด้านซ้ายอันนี้เอาไว้ reset นี่ครับไมล์ข้างล่างเนาะส่วนด้านขวา นี่ไฟติดทุกจุดเลยเพื่อนๆไฟติดหมดเลย นะครับก็จะมีแบบไฟ high beam ไฟสูง ไฟ oil น้ำมันเครื่องแล้วก็ parking แล้วก็ neutral นะครับ ไฟ จะว่างเลยเพื่อนๆที่ปกติจะเป็นไฟตัว N อะไฟสีเขียวแล้วก็ตัว L ตัว L นี่ เป็นไฟเวลาเราเข้าเกียร์เพื่อนๆเดี๋ยวจะพามาดูด้านเรื่องเกียร์นะผมเบามากเลยผมไม่เคยเจอรถอะไรที่แบบมันมีแบบนี้ด้วยเหรอมันดูแบบ เจ๋งดีนะเพื่อน เกียร์ L เนาะไว้ เดินหน้าแล้วก็ตัวดาวเนี่ยพี่เขาบอกว่าเวลาขับขี่ที่ความเร็วเริ่มแบบว่าคงที่ละจะใช้ความเร็วแบบ smooth ไปเรื่อยๆแล้วก็จะ ให้ตบเกียร์อีกครั้งหนึ่งเนาะให้มันขึ้นเกียร์ down ไว้เดินทางแบบยาวๆไกลๆครับแล้วก็ไฟเลี้ยว นี่ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว นี่ครับ ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวา ติดนะเพื่อนไฟยังติดแล้วก็นี่เกน้ำมันยังอยู่เลยเป็นไงครับเกน้ำมันก็ใช้งานได้เนาะ ฟังก์ชันง่ายๆครับแล้วก็รวมถึงโช้คครับเพื่อนๆ ผมว่าคันนี้เป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับโช้คเอาไว้ใช้ช่วงอากาศเย็นนะครับแล้วมันสตาร์ทรถติดยากก็ดึงขึ้นนะครับแล้วก็สตาร์ทได้เลย พามาดูทางด้านขวามือเพื่อนๆนี่ ก็มี off run เนาะ off run แล้วก็ เนี่ยเรื่องไฟเนี่ยไว้เปิดปิดไฟก็มี ส่วนลงมาอีกนิดนึงก็จะเจอกับนี่ครับปุ่มสตาร์ทนะเพื่อนเป็นสตาร์ทมือเนาะโอเค แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันดู แปลกดีจังคือคันนี้มันไม่มีคลัตช์มือนะเพื่อนๆมันแทบจะเป็น เกียร์ออโต้ไหมอะเพราะว่าถามพี่เขาบอกว่ามันเป็นกึ่งเกียร์ออโต้เนาะเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังอีกทีนึงว่า ทำไมถึงว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับด้านขวาก็ เบรกหน้าเนาะนี่ เบรกหน้าครับเบรกหน้าเป็นดิสเลยเพื่อนแต่ว่าดิสอยู่ฝั่งซ้ายของรถ นี่ นี่ครับ นี่เลย เป็นดิสเบรกครับโอ้โหแล้วแบบ ใหญ่มากครับเพื่อนคาลิปเปอร์แบบ1 pot เนาะซึ่งมันใหญ่มากจริงนะเพื่อนดูมือผมดิ โอ้โหนี่ครับ1 pot นะเพื่อนๆ1 pot นะเนี่ย1 pot ที่ใหญ่มากแล้วก็จานครับจาน สมัยก่อนนี่จะไม่มีการเซาะร่องแล้วเพื่อนๆเห็นไหม จับได้ไหมมันร้อน <laughs> นี่ครับนี่จานเป็นแบบ หนาๆเลยอ่ะโอ้โหดูความหนาดิ เนี่ยครับ นี่เป็นจานแบบเรียบๆนะครับ ส่วนโช้คหน้าก็เป็น telescopic ธรรมดานะเพื่อนเห็นไหมครับโช้ค ไม่ใช่โช้ค upside down เนาะแค่นี้ก็รับแรงกระแทกได้ดีมากๆเลยนะครับ โอเค นี่ไฟหน้าที่ผมบอกว่าผมชอบมากเลย ไฟหน้าเป็นหลอดไส้เลยนะเพื่อนเป็นหลอดฮาโลเจนเนาะไฟเหลืองทั่วไปนะครับ ขนาดใหญ่เลยแล้วก็ไฟเลี้ยวครับซ้ายขวา โอ้โหชัดเจนเลยชัดเจนแน่นอนดูมือผมดิใหญ่มากเลยเนี่ยโอ้โห นี่ครับ เอาดูทางด้านถังน้ำมันอันนี้เป็นสีเดิมๆนะเพื่อนต้องแจ้งก่อนเลยสีเดิมๆ คือแบบสีแห้งๆนั่นแหละสวยมากเลยมันดูคลาสสิกดีนะครับเป็นไงครับสี เพจ Honda ด้วยสีเขียวนะเพื่อนๆในเล่มนี้เขาเขียนว่าเป็นสีเขียว แล้วก็แตรด้านหน้านี่แตรขนาดใหญ่ครับ นี่ครับก็ไล่ลงมาด้วยขุมกำลังเนาะ <laughs> ผมยังไม่มีข้อมูลนะว่ามีกี่ม้าเนาะความเร็วเท่าไหร่นี้ไม่ทราบจริงครับก็คือขี่มาแล้วเจอรถพอดีก็เลยถือโอกาสที่ได้ขอความรู้แบบมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมกันหน่อย นี่เครื่องยนต์ใหญ่มากเลยเพื่อนๆใหญ่จริงๆนะครับส่วนนี่คาร์บูเรเตอร์นี่ ไคชินหรือเปล่ามันอ่านอย่างนี้หรือเปล่าไคชิน Japan เหรอ นี่ครับ โอ้สวยมาก ผมนี่หลงใหลมากเลยส่วนเนี่ยครับนี่ก็จะเป็น เบรกเท้านะเพื่อนเบรกเท้าเบรกเท้า ท่อลืมบอกเลยท่อเนี่ย ออกสองนะเพื่อนออกสองมันจะแบ่งเป็นสองฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนาะ นี่ครับ สองแล้วก็มาออกหนึ่งนะครับมันจะมารวมตรงนี้ แล้วก็ออกหนึ่ง ก็แบ่งซ้ายขวาเนาะ ท่อสองออกหนึ่งอันนี้ออกทางซ้ายอันนี้ออกทางขวาไป แยกกันไป นี่ครับ พามาดูทางด้านถังน้ำมันครับวันนี้ ถังน้ำมันถ้าเพื่อนๆทราบว่ากี่ลิตรนี่ก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะครับอันนี้ ขอความรู้จากเพื่อนๆจริงๆครับ ถังมันใหญ่มากเลยเพื่อนๆดูถังดิ ถังนี้แทบจะ ครึ่งคันเลยนะดูถังนะดูถังด้วย โอ้โห เบาะนี่ครับเบาะคลาสสิกเบาะขนมปังเบาะตอนยาวเนาะเบาะขนมปังนั่งสบายมาก ขี่ทางไกลๆนี่บอกเลยว่าหายห่วงครับ จะมีตัวไว้ดึงด้วยเวลาเราจะโยกรถตัวเองนะ นี่ โช้คหลังเป็น โช้คสปริงนะครับ โช้คสปริงคู่เนาะ แล้วก็มาด้วยกับระบบเบรกแบบดรัมเบรกนะครับ ดรัมที่ใหญ่มากครับเพื่อนๆ หยุดอยู่แน่นอนนะครับ เป็นดรัมนะครับด้านหลัง อันนี้อะไรนะครับนี่พามาดูก่อน Honda Matic เหรอครับ Honda Matic เนี่ยแล้วก็มีภาษาญี่ปุ่นด้วย บอกเลยว่า Made in Japan ครับแท้ๆเลยทีเดียวเชียว สวยครับเพื่อนๆเนียบๆเลย นี่ พาดูไฟท้ายก่อน ปิ้ง นี่ครับ คลาสสิกมากไฟท้ายดูเพื่อนโอ้โห ผมนี่หลงไหลมากเลยเพื่อนนี่ตาฮอนด้าตาฮอนด้าถึงจะเจือจางแต่ก็ยังมองเห็นอยู่นะฝั่งนี้เป็นเรื่องหัวเทียนนะเพื่อนนี่หัวเทียน 1 2 3แล้วก็1อีกตัวหนึ่ง4มี4หัวเทียนนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์4สูบนี่เอง นี่อะไรครับเนี่ยหาความรู้ก่อน อะไรเนี่ย OHC 750นะครับ แล้วก็มีก๊อกน้ำมัน นี่ครับคาร์บูเรเตอร์ ฝั่งซ้ายนี่ที่พามาดูเกียร์เนี่ยครับ
Few inches later.
โอเคครับพี่บอยผมขอความรู้ทางเรื่องเกียร์หน่อยพี่ของคันนี้คือมันหลักการทำงานยังไงพี่เกียร์คันนี้
เปิดสวิตช์ขึ้น
ครับผม
แล้วก็ต่อ ขึ้น
ก็
ตัว L
งัดขึ้นก็จะเป็นเกียร์ L ใช่ไหมครับหนึ่งครั้ง
ครับผม ครับแล้วงัดขึ้นอันนี้วิ่งยาวเลย
ก็จะเป็น อ๋อเกียร์ down
ตัวนี้ อย่าดาววิ่งยาวเลย
ครับผม
แล้วก็เวลาลงก็ลงต่อลง ลง
อ๋อก็คือตบขึ้นได้สองครั้งในการออกตัวแล้วก็ตบลงสองครั้งเพื่อที่จะลดเกียร์ลงมา
ครับ ครับ
โอ้เป็นหลักการทำงานที่ง่ายๆเลยนะพี่ก็คือ
ครับ
ขอโทษครับ ถ้าจะเข้าเกียร์หนึ่งก็คืองัดขึ้น คือถ้าจะขี่ไประยะยาวเป็นเกียร์ down ก็งัดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง อ๋อแล้วเวลาที่จะชะลอก็ตบลง สองครั้งใช่ไหมพี่
ตกลงครั้งหนึ่งนะมามันจะมีตัว L
มาเกียร์ L อ๋อแล้วตบอีกทีนึงเกียร์ว่าง
นะ ตบ ล่าง
โอ้หลักการทำงานง่ายๆเลยพี่
ก็ขาตั้งลงถ้าขาตั้งลงเกียร์จะตกไม่ได้เลยนะ
อ๋อ ครับ
มันจะ safety ของมันมาเลย
อ๋อคือถ้าขาตั้งลงก็คืองัดเกียร์อะไรไม่ได้เลยใช่ไหมพี่
ไม่ได้เลย
อ๋อเป็นระบบ safety เหมือนที่พี่บอกเลย คลัตช์ไม่มีด้วยใช่ไหมพี่คันนี้
ไม่มี
โอ้โห
ง่ายๆสบายสบาย
โอ้โหขี่ทางไกลเป็นไงบ้างครับพี่
ดีดีดีนิ่มดี
แล้วเรื่องของ
ไม่เมื่อย
อ๋อไม่เมื่อยแล้วเรื่องของพวกไอ้กำลังเครื่องอะพี่เป็นไงบ้างครับ
แรงแรงแรงครับ
แรงเลย
ลองมาขี่ดู คุณจะรู้
<laughs> โอ้โห สวยมากนะ
เดิมทุกอย่างเลย
เดิมๆครับเพื่อนๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมอยากจะบอกว่าพี่บอยเขาก็ประกาศขายด้วยคันนี้ครับก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนาะก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์พี่บอยไว้ให้ทางใต้คลิปเนาะแล้วก็จะขึ้นทาง ตรงหน้าวิดีโอให้ด้วยครับไงก็ลองมาพูดคุยปรึกษากับพี่บอยดูนะครับราคาไม่แพงครับก็ราคากันเองครับผม เพราะว่าพี่เขาก็รักมอเตอร์ไซค์คันนี้มากเหมือนกันครับก่อนที่จะให้ไปนี่แบบอาจจะต้องเจอคนที่ถูกใจหน่อยก็จะพร้อมที่จะส่งมอบให้ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูรถอีกสักหน่อยเดี๋ยวครับเพื่อนๆขอบคุณพี่บอยมากครับพี่ขอบคุณครับ โอ้โหเสียงดังมากเลยเพื่อนคือเป็นเสียงของเครื่องยนต์สี่สูบนะเดี๋ยวผมพาดูรอบคันก่อน โอ้โห โอเคครับพี่บอยเดี๋ยวผมขอลองฟังเสียงตอนรถมันวิ่งออกไปไหนได้ไหมครับ ไปแล้ว โอ้โหเป็นไงเพื่อนๆ สวยมากๆเลยนะครับต้องบอกก่อน ผมยังอยากได้เลยครับโอ้ มีเงินที่ผมจัดเลยนะ โอเคครับพี่บอยครับผมครับขอบคุณมากครับ โอ้โหสวยจริงๆ โอเคครับเพื่อนๆ โอเคครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะที่ติดตามมาแล้วก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ทำมาแนะนำเพื่อนๆเนาะสำหรับคอมอเตอร์ไซค์ที่เราชอบรถจักรยานยนต์ด้วยกันเนาะ ครั้งหน้าจะมีคลิปแนะนำยังไงก็ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับก่อนจากกันเหมือนเดิมเพื่อนๆราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบาย